วันนี้เรามาในแนวของจอมยุทธกันบ้างดีกว่า กับเรื่องที่มีชื่อว่าคนเล็กหมัดเทวดา Kung Fu Hunters เล่ากันเกริ่นนิดนึงก่อนว่า เรื่องนี้จะเล่าถึงสังคมในยุคที่กลุ่มมาเฟียเนี่ยมีอิทธิพลสูงมาก ขนาดตำรวจเองเนี่ยยังกลัวเลย เริ่มต้นมาเนี่ยจะพูดถึงแก๊งจระเข้ที่เปิดตัวมาได้เท่มาก สามารถบุกถล่มกรมตำรวจได้หน้าตาเฉยเลย แต่ก็ดันมาจะเอกกับแก๊งขวานซิ่ง โดยหัวหน้าของแก๊งขวานซิ่งเนี่ยมีชื่อว่าพี่แซม โดยตาแซมคนนี้ถือว่าเป็นคนที่โหดมากฆ่าหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ผู้หญิง คนแก่ แก๊งขวานซิ่งเนี่ยถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในละแวกนี้เลย ไม่มีใครกล้าแหย่มกับแก๊งนี้ เพราะด้วยความโหดระดับที่ว่าใครมาแหย่มก็คือโดนเก็บหมด แม้แต่หัวหน้าของแก๊งจระเข้เองเนี่ยก็โดนเก็บด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นยุคสมัยที่มืดมนมากๆเลย แต่ถึงแบบนั้นก็มีชุมชนเล็กๆที่หนึ่งยังสามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างสงบสุขอยู่ โดยชุมชนเนี้ยมีผัวเมียคู่หนึ่งเป็นคนเปิดเช่าคอนโด โดยทั้งสองเนี่ยมีชื่อว่าน้าแหลมกับเจ๊สี่ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่อยู่กันได้อย่างมีความสุขมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนักเลงสองคนโผล่เข้ามา ก็คือพระเอกของเรากับเพื่อนซีนั่นแหละ ทั้งสองคนเนี่ยมาตัดผม แต่กะว่าจะไม่จ่ายตังค์มีหนำซ้ำยังอวดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกของแก๊งขวานซิ่งด้วย แต่ว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยกลับไม่กลัวทั้งคู่เลย จนกระทั่งคนจากแก๊งขวานซิ่งเนี่ยดันโผล่มาจริงๆ แล้วพระเอกเนี่ยดันไปปาประทัดเล่น โดนหัวคนในแก๊งอีกด้วย กลายเป็นว่าคนในแก๊งขวานซิ่งเนี่ยโกรธมาก พระเอกก็ดันไปโบยว่า เฮ้ยพี่ ผมไม่ได้ทำนะ คนในชุมชนน่ะเป็นคนทำเว้ย จังหวะนี้คือในสถานการณ์ที่คนในชุมชนเนี่ยกำลังจะโดนทำร้าย จู่ๆสมาชิกคนหนึ่งในแก๊งขวานซิ่งเนี่ยก็โดนอัดตัวปลิวไปเฉยเลย คราวนี้ก็งานเข้ากว่าเดิมอีก เพราะทางหัวหน้าของแก๊งขวานซิ่งเนี่ยเลยยกพวกกันมาเต็มไปหมดเลย กะว่าจะมาจัดการคนในชุมชนนี้ให้หมด ในจังหวะที่กำลังหาตัวว่าใครเนี่ยคือคนทำอยู่ ก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยปรากฏตัวขึ้นพร้อมก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือคนทำเขาก็คือนายเฉียง หนุ่มที่มีหน้าที่ในการแบกกระสอบทราย ทางฝั่งแก๊งขวานซิ่งเนี่ยพอรู้ตัวคนทำก็เข้ามาลุมกระทืบเป็นใหญ่เลย แต่เรื่องเนี่ยมันพลิกตรงที่ว่านายเฉียงเนี่ยดันสู้ผู้นั้นกลับไปได้หน้าตาเฉย แถมสู้เก่งอีกด้วยนะ ยังไม่พอในจังหวะที่ชุลมุนอยู่เนี่ยจู่ๆนายเสินเจ้าของร้านตัดเสื้อเนี่ยก็ดันออกมาช่วยสู้ด้วย ฉากนี้คือมันมากอะต่อยกันตุบตับตุบตับทั้งสองคนเนี่ยคือไม่ใช่นักสู้ธรรมดาแล้วอะนี่มันระดับยอดฝีมือในการต่อสู้แล้วแหละ ทางฝั่งแก๊งขวานซิ่งเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะพอสู้ด้วยขวานไม่ได้ก็บีบปืนกลมาสู้ด้วยซะงั้นน่ะ แต่ปรากฏว่านายกุยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ดันออกมาร่วมสู้ด้วย มาแบบถือกระบี่กระบองมาเลยอะท้ายสุดทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถไล่แก๊งขวานซิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกลับไปได้ จังหวะนี้คือหัวหน้าแก๊งอย่างพี่แซมเนี่ยคือเดือดมากอะเพราะพี่แกเนี่ยรู้สึกว่าเสียหน้ามากโดนไล่ตะเพิดออกมาแต่ทุกอย่างอะมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะนักเลงสองคนที่มาแอบอ้างว่าเป็นพวกของแก๊งขวานซิ่งพี่แซมก็เลยสั่งให้เฮ้ยเก็บสองคนนี้ดิ แต่ระหว่างที่กำลังจะเก็บสองคนนี้เนี่ยนักเลงคนหนึ่งเนี่ยก็ดันปลดกุญแจมือออกมาได้ก่อนพอดีทางฝั่งพี่แซมเนี่ยพอเห็นว่านักเลงคนนี้ดันมี skill พิเศษติดตัวอยู่ก็เลยได้ไว้ชีวิตเผื่อว่าอนาคตเนี่ยจะมาช่วยงานได้ เราตัดกลับมาเรื่องของนักเลงสองคนนี้บ้างดีกว่าเพราะจริงๆนักเลงสองคนนี้หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกของเรานี่แหละโดยหมอเนี่ยมีชื่อว่าซิงและหมอเนี่ยมีชื่อว่าโบนทั้งคู่เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะกลับไปตบตีกับคนในชุมชนอีกรอบแต่โบนเนี่ยก็เตือนสติพระเอกว่าเฮ้ย แต่พวกนั้นน่ะ เก่งมากเลยนะ มันไม่ได้เก่งธรรมดาด้วยแต่เป็นถึงระดับยอดฝีมือเลยนะ ความตลกคือพระเอกเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยโบนแกไม่รู้อะไรจริงๆตัวฉันน่ะฝึกวิทยายุทธมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเว้ยแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เล่าย้อนอดีตให้ฟังว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเคยมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งเนี่ยมาทาบทามกับเขาไว้ว่าเจ้าหนูเจ้าคือสุดยอดฝีมือที่หายสาบสูญไปนานถึงเวลาที่เจ้าต้องออกมาช่วยโลกใบนี้เอาไว้แล้วและนักปราชญ์เนี่ยก็ยังขายหนังสือวิทยายุทธให้กับพระเอกด้วยเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าหมัดเทวดา พระเอกแล้วก็ฝึกอย่างหนักเลยจนกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดนรุมแกล้งอยู่พระเอกก็เลยถือโอกาสเข้าไปช่วยโดยได้ใช้วิทยายุทธที่ฝึกฝนมาแต่ปรากฏว่าเขาโดนกลุ่มเด็กพวกนั้นอัดเละเลยและได้รู้ความจริงว่าหนังสือที่เขาได้มามันก็แค่เรื่องหลอกเด็กคนที่ขายให้ก็เป็นเพียงแค่พ่อค้าขายของชำเท่านั้นเองเราตัดกลับมาที่กลุ่มชุมชนบ้างดีกว่าเจซี่เนี่ยแกก็ได้ออกมาต่อว่ายอดฝีมือทั้ง3คนยกใหญ่เลยประมาณว่าจะไปมีเรื่องกับพวกมาเฟียทำไมเดี๋ยวเจ้าพวกนั้นก็กลับมาแก้แค้นพวกเราอีกเจ๊แกก็ไล่ทั้ง3คนให้ไปอยู่ที่อื่นเลยนะแต่กลับกันคนในชุมชนเนี่ยได้ความชื่นชมและขอบคุณ3คนนี้เป็นอย่างมากเลยที่ช่วยพวกเขาเอาไว้นะเจซี่ยังถามอีกว่าพวกแกเนี่ยมีวิทยายุทธที่เก่งกาจขนาดนี้ทำไมถึงมาจมปลักอยู่ที่นี่อีกทั้ง3คนก็เลยให้ความเห็นว่าพวกเราก็แค่อยากอยู่อย่างสงบสงบไม่ได้อยากต่อสู้กับใครอีกแล้วล่ะแต่ระหว่างที่เจซี่กำลังยืนด่าไอ้3คนนี้อยู่เนี่ยพระเอกของเราก็กะจะมาแก้แค้นคนในชุมชนพอดีแต่พี่แกก็ดันทำพลาดจะปามีดก็ดันปากระเด็นไปปากตัวเองซะงั้นน่ะที่ห้าก็คือพอเจซี่แกรู้เนี่ยก็วิ่งไล่พระเอกกันอย่างสนุกเลย ก็ถือว่าเป็นฉากตลกๆฉากหนึ่งอะนะคราวนี้เราตัดกลับมาที่ฝั่งของแก๊งขวานซิ่งบ้างดีกว่าตอนนี้ทางพี่แซมพอรู้ว่าสู้กับพวกยอดฝีมือไม่ไหวเนี่ยแกก็เลยไปจ้างยอดฝีมือมาสู้กลับแทนเวลาต่อมาเนี่ยในช่วงเวลาเย็นที่ชุมชนยอดฝีมือทั้ง3คนเนี่ยก็มารวมตัวกันกล่าวอำลาเพื่อแยกย้ายกันออกจากชุมชนแห่งนี้ไปก็ได้มีการประลองยุทธกันเล็กน้อยอะนะถือว่าเป็นฉากที่ดูแล้วตื้นตัน feel good มากๆเลยแต่ความ feel good เนี่ยมันก็ถูกแทนที่ด้วยพายุลูกใหญ่เพราะเวลาต่อมาเนี่ยระหว่างที่นายเฉียงกำลังเดินออกจากชุมชนเนี่ยเขาก็ดันโดนอะไรบางอย่างเล่นงานเข้าจนถึงแก่ชีวิตตัดมาที่นายเฉินและนายกุยบ้างดีกว่าทั้งคู่เนี่ยก็โดนใครบางคนเนี่ยโจมตีเขาด้วยเช่นกันโดยคนที่มาโจมตีพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็คือ2ยอดฝีมือที่แก๊งขวานซิ่งเนี่ยจ้างมาให้มาเก็บพวกเขาทั้ง3คน สิ่งที่แย่กว่าคือจอมยุทธสองคนนี้ดันเก่งมากใช้พิณเป็นอาวุธอาวุธแบบเสียงดนตรีแปลงเป็นหมัดเป็นดาบพุ่งเข้าโจมตีได้อะไรอย่างเงี้ยสู้ไปสู้มาทั้งนายเสินกับนายกุยเนี่ยก็ดันพลาดท่ากับสองคนนี้ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังจะโดนสังหารอยู่เนี่ยจู่ๆก็ดันมีเสียงอะไรบางอย่างดังมากดังจนกระทั่งสามารถทำลายวิชาของยอดฝีมือพินได้เลย ปรากฏว่ายังมีจอมยุทธที่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนเนี่ยอยู่ในที่แห่งนี้อีกแล้วเรื่องเนี่ยก็ดันมาพลิกว่าจริงๆแล้วน้าแหลมเนี่ยแกก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกันแถมเก่งในระดับที่เหนือกว่ายอดฝีมือพินแบบไม่เห็นฝุ่นเลยอีกด้วยแล้วที่พีคกว่าอีกก็คือเจสี่เนี่ยก็ดันเป็นจอมยุทธด้วยเช่นกันซึ่งเหมือนเจ๊แกจะเก่งกว่าน้าแหลมอีกด้วยเสียงที่ดังตอนแรกก็คือเสียงของเจ๊สี่นี่แหละเป็นวิชาราชสีห์คำราม คราวนี้ก็กลายเป็นฝั่งแก๊งขวานซิ่งที่พ่ายแพ้โดนไล่กลับไปเหมือนเดิมแต่โชคร้ายที่นายเสินและนายกุยเนี่ยไม่สามารถที่จะทนพิษบาดแผลจากการต่อสู้ได้ทั้งคู่ก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมาตอนนี้ยอดฝีมือ3คนแรกเนี่ยก็เสียชีวิตลงกันหมดแล้วทั้งนายเฉียงนายเสินแล้วก็นายกุยทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้ออกมาต่อว่าเจสี่กับน้าแหลมกันใหญ่เลยว่าถ้าคุณสองคนออกมาสู้ไวกว่านี้นะทั้ง3คนนั้นน่ะก็คงจะไม่ตายแบบนี้หรอกแต่ทางเจสี่เนี่ยก็ตอบกลับมาว่าสมัยก่อนเนี่ยเจแกเนี่ยเป็นพวกชอบไล่ประลองยุทธไปทั่วจนเกิดเหตุการณ์ที่ลูกชายของตัวเองเนี่ยต้องมาเสียชีวิตต่อหน้าตัวเองเลยทั้งเจสี่และน้าแหลมเนี่ยก็เลยเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับใครอีกผมคิดว่าลูกชายคงโดนคนที่เจสี่ไปประลองยุทธด้วยแล้วแพ้เนี่ยกลับมาแก้แค้นละมั้ง ทีเนี้ยชาวบ้านหลายคนก็ออกมาขอให้เจสี่เนี่ยฝึกวิทยายุทธให้กับพวกเขาบ้างเพราะถ้ามียอดฝีมือเยอะขึ้นเนี่ยพวกเขาก็จะไม่ต้องกลัวต่อแก๊งขวานซิ่งอีกต่อไปแต่เจสี่ก็ตอบกลับมาว่าคนที่จะเป็นยอดฝีมือได้เนี่ยมันมีแค่1ในล้านเท่านั้นเองไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเป็นได้เราตัดกลับมาที่ฝั่งพระเอกบ้างดีกว่าพระเอกของเราคือหลังจากที่พยายามจะเป็นคนดีสมัยก่อนแล้วไม่รุ่ง ที่เคยช่วยเด็กสาวคนหนึ่งเอาไว้แล้วตัวเองโดนรุมกระทืบใช่ไหม เลยผันตัวเป็นคนชั่วดีกว่าแต่พอมันเป็นคนชั่วเนี่ยก็ดันทำชั่วได้ไม่ดีอีกอะกลายเป็นพวกขี้แพ้ที่ทำอะไรได้ไม่ดีสักอย่างเลยแต่จังหวะชีวิตเนี่ยมันก็เล่นตลกเพราะพระเอกเนี่ยดันไปเจอเด็กสาวที่ตัวเองเคยช่วยไว้สมัยเด็กเธอเนี่ยยังคงจำพระเอกได้อยู่แล้วก็อยากจะตอบแทนพระเอกคืนบ้างนางเนี่ยยังเก็บอมยิ้มมันนั้นเอาไว้มันถือว่าเป็นสิ่งของที่ได้พระเอกปกป้องเอาไว้ในวัยเด็กเลยนะแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่สนใจเลยตอนนี้คือพระเอกงงชีวิตมากเพราะสิ่งที่ทำดีสมัยเด็กเนี่ยมันดันไม่ได้สูญเปล่าแต่ตอนนี้เขากำลังพยายามเดินทางในเส้นทางคนชั่วอยู่จะมากลับตัวกลับใจเป็นคนดีตอนนี้มันทันเหรอแต่จังหวะชีวิตเนี่ยก็ดันมาเล่นตลกอีกเพราะพระเอกของเราเนี่ยดันถูกแก๊งขวานซิ่งเนี่ยมอบงานให้บอกว่าถ้ายอมทำงานนี้เนี่ย จะได้เข้าแก๊งทันทีเลยพระเอกแล้วก็ตอบรับงานในทันทีเลยเพราะอยากเข้าแก๊งอยู่แล้วนะงานของพระเอกเนี่ยคือให้ไปปลดล็อกกุญแจห้องขังที่ขังยอดฝีมือตำนานอย่างเทพเมคาอาคีที่โดนขังเอาไว้ในคุกไว้ เทพเมคาอาคี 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 นี่แหละเทพเมคาอาคี พอพระเอกพาตัวเทพเมคาคีมาเนี่ยฝั่งพี่แซมก็แบบเฮ้ยนี่แกพามาถูกคนแน่เหรอทำไมสภาพมันไม่เหมือนในชื่อเลยอะแต่เทพเมคาคีเนี่ยก็โชว์ skill การหยุดลูกกระสุนปืนให้ดูอึ้งกันทั้งสตูเลยโคตรเทพยังไม่พอยังไม่พอพี่แกโชว์เทพอีกบุกเข้าไปในห้องข้างๆปรากฏว่าคนที่อยู่ห้องข้างๆเนี่ยดันเป็นเจสซี่กับน้าแหลมทั้งคู่เนี่ยกะจะมาคิดบัญชีกับแก๊งขวานซิ่งอยู่แล้วการต่อสู้เนี่ยจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งฉากนี้คือสู้กันมันมากเลยอ่ะการต่อสู้ช่วงแรกเนี่ยดูเหมือนจะว่าจะสูสีมาก เทพเมคาคีเนี่ยเก่งจริงๆ เพราะ2 รุม 1เนี่ยยังสู้แบบสบายๆอยู่เลย จนเหมือนทั้งเจสี่แล้วก็หน้าแหลมเนี่ยจะเริ่มพลาดท่า แต่ในจังหวะเผด็จศึกของเทพเมคาเนี่ยทางฝั่งเจสี่ก็ได้งัดไม้ไตราชสีห์คำรามบวกโทรโข่ง วงเล็บระฆังยักษ์ ออกมาใช้ ทำให้พลังการทำลายเนี่ยเพิ่มขึ้นไปหลายเท่าเลย แล้วสามารถที่เอาชนะเทพเมคามาได้แบบฉิวเฉียดเลยในจังหวะที่เทพเมคาประกาศยอมแพ้เนี่ยแล้วทั้งคู่ตายใจเทพเมคาแกก็ได้ใช้จังหวะนี้โจมตีกลับทำให้สถานการณ์เนี่ยพลิกกลับมาเป็นความได้เปรียบของเทพเมคาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ทั้ง3คนกำลังนัวๆกันอยู่เนี่ยจังหวะก็ตกมาอยู่ในคนนอกอย่างพี่แซมที่สามารถหยิบไม้มาฟาดหัวสองผัวเมียได้เลย แต่พี่แซมเนี่ยก็ยกหน้าที่นี้ให้กับพระเอกสถานการณ์ตอนนี้กดดันมากๆพระเอกเนี่ยตัดสินใจฟาดไม้เข้าไปอย่างแรงแต่ไม่ได้ฟาดไปที่เจสซี่หรือน้าแหลมนะแต่กลับฟาดไปที่หัวพี่แซมแล้วก็ตามต่อด้วยการฟาดไปที่หัวของเทพเมคาคี นั่นทำให้เทพเมคาเนี่ยโกรธมากและได้ทำการต่อยพระเอกคืนแต่เนื่องจากว่าเทพเมคาเนี่ยแกเป็นยอดฝีมือเลยต่อยพระเอกซะกะโหลกแตกพื้นยุบเลย น่าจะตายเลยแหละโดนขนาดนี้ แต่ในจังหวะที่เทพเมคาเผลอเนี่ยทั้งเจสี่และน้าแหลมเนี่ยก็สามารถหนีไปได้พร้อมยังแบกเอาพระเอกหนีไปได้อีกด้วย ทั้งพี่แซมก็โมโหมากเลยเลยไปพานโทษใส่เทพเมคาเทพเมคาแกก็โมโหกลับเลยตบพี่แซมเสียชีวิตเลยและแกก็หมายมั่นจะไปตามล่าเจสี่กับน้าแหลมที่ชุมชนอีกด้วยตัดมาที่เจสี่กับน้าแหลมบ้างถึงจะพาพระเอกหนีมาได้เนี่ยแต่ดูท่าพระเอกเนี่ยคงไม่รอดแล้วแหละโดนต่อยซะขนาดนั้นน่ะทางฝั่งแก๊งขวานซิ่งก็ได้ยกพวกกันมาล้อมชุมชนแห่งนี้เอาไว้แล้ว ศึกสุดท้ายเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นทั้งฝั่งของเจสี่กับน้าแหลมเนี่ยทั้งคู่ไม่ได้ถอดใจจากพระเอกเลยพวกเขาเนี่ยพยายามจะช่วยยื้อชีวิตพระเอกเอาไว้สุดความสามารถเลยแต่ผลที่ได้เนี่ย มันดันเกินคาดซะงั้นน่ะเพราะบาดแผลของพระเอกเนี่ยหายไวมากกระดูกที่แตกออกเส้นประสาทที่ฉีกขาดบาดแผลฉกรรจ์ทั้งหมดถูกรักษาภายในระยะเวลาสั้นมากคนธรรมดาไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ในกลางเรื่องเราจะเห็นฉากที่พระเอกโดนมีดปักแล้วจู่ๆไม่กี่นาทีแผลก็หายใช่ไหมตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะเป็นแก๊กตลกๆในเรื่องเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วอ่ะนั่นเป็นลางบอกเหตุมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่าจริงๆพระเอกเนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์ของยอดฝีมือ1 ในล้านอยู่ในตัวก็ได้แล้วในตอนที่พระเอกโดนเทพเมคาต่อยเนี่ยมันดันไปทำลายจุดปิดกั้นพรสวรรค์ของพระเอกพอดีตอนนี้พรสวรรค์ของพระเอกเนี่ยก็เลยพุ่งทะยานขึ้นถึงขีดสุดโดยขณะนี้พระเอกของเราเนี่ยกลายเป็นยอดฝีมือขึ้นมาแล้วจังหวะนี้คือพี่แกก็สู้แบบ1 ต่อ 100สบายๆเลยนะ ต่อยเตะกันตุบตับตุบตับตุบตับเลยอะจังหวะนี้คือโชว์เทพมาก และในที่สุดแมตช์สุดท้ายระหว่างพระเอกกับเทพเมคาก็ได้เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ครึ่งแรกเนี่ยเหมือนพระเอกจะโชว์เหนือมาก เทพเมคาที่ปกติจะไม่สะทกสะท้านต่ออะไรเนี่ยกลับโดนไล่ต้อนรัวๆเลยตัวแกดันงัดไม้ตายออกมาใช้เป็นวิชาคังคก มีพลังในการพุ่งชนสูงมาก สู้ไปสู้มาเนี่ยพระเอกก็ดันพลาดท่าโดนอัดลอยขึ้นไปกลางอากาศ ดูเหมือนว่าจะแพ้แล้ว แต่จู่ๆแกก็คือสู้ขึ้นมา แล้วก็ดิ่งลงมาพร้อมกับฝ่ามือเทวดา จนเทพเมคาเนี่ยต้องขอยอมแพ้กันเลย แต่ก็อีหลอบเดิมอ่ะ เทพเมคาแกหวังจะโจมตีทีเผลออีก แต่ก็โดนพระเอกรู้ทันก่อนที่จะสวนกลับไปแบบให้รู้ว่า ยังจะสู้อีกเหรอ ถ้าฉันเอาจริงอ่ะนายแพ้ไปแล้วล่ะ เทพเมคาเนี่ยแกก็ได้ถามพระเอกว่า ที่พระเอกใช้เนี่ยมันวิชาอะไรเหรอทำไมมันโหดจังวะ พระเอกก็ดันตอบกลับมาว่า อยากเรียนไหมล่ะ เดี๋ยวจะสอนให้ทำเอาเทพเมคาถึงกับทรุดลงพื้นขอเป็นศิษย์พระเอกเลย ในโค้งสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็ได้เปิดร้านลูกกวาด พร้อมกับเพื่อนสนิทของเขา และก็ได้เจอกับเด็กสาวที่เขาเคยช่วยเอาไว้สมัยเด็กอีกครั้ง เรียกได้ว่าจบแบบ happy ending กันแล้วแหละ แต่เรื่องเนี่ยก็ยังไม่จบ เพราะฉากสุดท้ายเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งกำลังถูกทาบทามจากชายแก่คนหนึ่งว่า เจ้าน่ะมีโงเ่เฮงที่ดีนี่ หน้าที่ปกป้องชาวโลกอะอยู่ในมือเจ้าแล้ว สนใจอยากจะเป็นยอดฝีมือแบบไหนล่ะ ก็เลือกเอาเลย และหนังก็ได้จบลง